ครับผมสวัสดีนะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่เทบ้านนะครับ วันนี้นะครับก็ได้นำนะครับ มีดปราบมารชนะมารนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพลารามนะครับ บ้านนาเดือนะครับตำบลนาแก้วอำเภอพลนาแก้วนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ผมเป็นรายการวัดจัดสร้างนะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับ ในแต่ละเล่มนะครับ ก็นี่คือมีเจ้าของหมดแล้วนะ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้นำไปเข้าพิธีนะครับ เข้าพิธีให้นะครับ จริงๆแล้วมัน5 วาระนะครับ5 วาระ คือวาระใหญ่คือในงานพุทธโมกนะครับภายในวัดมุทิตานะครับ แล้วก็จะเป็นปริวาสนะครับ ปริวาสนะครับ ก็5 พิธีนะครับ แต่ก็พอจบจากมุทิตานะครับ หรือว่าเสาห้านะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็มีนะครับ มีบางคนก็ขอนะครับ ขอบูชาไปก่อนก็มีนะครับ ก็มีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่ได้จองกับผม แล้วก็โอนบัญชีบนหลวงพ่อนะครับ ก็ได้ผมก็ได้นำเข้าพิธีถึงที่สุดนะครับ จนถึงวาระสุดท้ายที่จะ ต่อไปนี้ก็คือวาระวันที่ 17 นะครับ งานปริวาสวัดพุทธโมกพลารามนะครับ ก็จะนำไปเข้าพิธีนะครับ ก็นี่ก็นำมาให้ชมนะครับ ก็นี่เป็นของคุณวาทิตนะเข้า7 รอบนะ นี่นะครับ คุณวาทิตคุณวาเขาอ้อนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอีก 3-4 เล่มก็ที่อยู่ในไลน์นะครับ ในไลน์นะครับผมนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมานะครับนำมาให้ชมนะครับนำมาให้ชมก็มีนะครับ ทีนี้ก็เป็นจะกล่าวถึงว่ามีดรุ่นนี้ทำไมถึงสร้างแล้วเปิดคมนะครับ เปิดคมทุกเล่มครับ ก็เปิดคมหลวงพ่อจารย์นะนี่ครับหลวงพ่อจารย์นะป่ามารนะครับฝั่งนี้ชนะมารนะครับหลวงพ่อจารย์หมดนะครับหลวงพ่อจารย์นะครับ ก็ไปเข้าป่าน้ำหนาวมานะครับ ประสบการณ์นะครับ เสือช้างนะครับ พวกเสือพวกช้างพวกสมิงนะไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ ขนาดมีดแค่หลวงพ่อจารย์ให้เฉยนะครับ มีดเล่มนั้นอยู่กับหลวงพี่แดงนะครับ แล้วก็หลวงพี่ป๊อปกับแม่ชีผมก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะครับเพราะพอเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นก็เลยมานะครับ ปรึกษานะครับ ปรึกษากันว่า คือในภาคอีสานนะครับ คนชอบเดินป่าเข้าป่าเยอะนะครับ ก็จะทำมีดรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ก็เลยไปขออนุญาตหลวงพ่อหลวงพ่อเห็นด้วยนะครับ โดยมีพระอาจารย์เสือพระอาจารย์แดงนะครับได้ คุยกันแล้วก็ปรึกษากันนะครับแล้วก็ไปขอ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อท่านก็ เห็นดีเห็นงามนะครับและอีกหลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าหลวงพ่อเก่งเรื่องปราบนะครับเก่งเรื่องปราบนะครับผม นี่ก็นะครับผม เก่งเรื่องปราบ เก่งเรื่องปราบแล้วก็เพราะจิตท่านเป็นจิตที่เข้มแข็งนะครับนี่ตอกนรอนะครับ หลวงพ่อจารย์นะครับปราบมานะครับนะครับ ผม นะครับก็นี่ครับ7พิธีนะครับ แยกไว้ให้นะครับแยกไว้ให้เลยนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่ากลัวนะครับกลัวว่า จะได้เป็น ประวัติศาสตร์ไว้นะครับลงไว้นะครับก็จะมีนะครับทำนะครับ7พิธีนะครับ นี่7พิธีนะครับ ตรงกันนะครับ7พิธีนะครับเพราะว่าเข้าพิธี พระอาทิตย์ทรงกฎด้วยนะครับที่น้ำหนาวนะครับ7พิธีนะครับผมใครที่ได้ จองทำบุญกับหลวงพ่อไปถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับจริงๆ5พิธีนะครับก็เอาจริงๆผมไปเข้านะ ที่ผมได้รับมอบหมายที่จะส่งนะครับก็7พิธีนะครับ7พิธี นะครับผมฝังตะกรุดนะครับทุกเล่มนะครับบางเล่มก็มี คำว่าส5นะครับบางเล่มก็ไม่มีนะครับเพราะว่าไม่มีคือไม่มีที่จะนั่นนะครับ ไม่มีที่จะ คือไม่มีนะครับ ก็นี่นะครับผมนะครับ มีเป็นเขาควายนะครับนี่7พิธีนะครับ ของนี่ครับผม นี่ครับมีเสาห้าเกือบทุกเล่มนะครับเสาห้าเสาห้านะครับผม บางเล่มก็มีบางเล่มก็มีนะครับ นี่นะครับผม ก็นำมาให้ชมนะครับแล้วก็ มาถ้าเกิดว่าที่ผมเอาเข้านะครับจะเขียนคำว่า7พิธีนะครับสลักไว้นะครับสลักไว้นะครับตรง กันแล้วก็ตรงด้ามนะครับเพื่อที่ยังไงก็ขออนุญาตนะครับผมเพราะว่า ยังไงก็เพื่อในการแยกออกภายภาคหน้านะครับว่า จำนวนจัดสร้าง65เล่มนะครับแต่บางเล่มก็ เข้าไม่ถึงนะครับไม่ถึงวาระ ปริวาสก็มีนะครับอันนี้นะครับแต่ก็ตีรวมเดียวกันว่าคือเข้าถึงปริวาสหมดครับ ก็เลยมาทำแยกออกให้นะครับแยกออกให้เพื่อให้ บางคนก็ต้องการนะครับแล้วแต่คน เขาจะ ยังไงนะครับคือหมายถึงว่า มีดเล่มนี้รอนานมากนะ ครับคือบางคนก็ใจร้อนนะครับก็ อยากได้ก็ทางวัดก็ส่งให้อย่างเงี้ยครับผมก็เลยส่งให้ไปก็มีนะครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากจะจบปริวาสกันเยอะนะครับ ปริวาสกันเยอะเพราะว่ามันไม่มีแล้วนะครับเข้าพิธีปริวาสใคร นะครับผมถามว่าเข้าพิธีเนี่ยโอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ยกมีดเนี่ยมันเยอะนะหนักด้วยนะครับผมก็ยกไปให้นะครับตั้งแต่สามพิธีนะครับสามพิธีที่มีดเสาห้านะครับจากนั้นก็มาเข้าพิธีนะครับเข้าพิธีที่พุทธโมกนะครับมุทิตา15นะครับแล้วก็หลวงพระอาจารย์แดงนะครับก็ได้แจกจ่ายนะครับว่าให้ใครนะครับว่ามี ญาติธรรมนะครับได้โอนบุญหลวงพ่อนะครับแล้วก็ให้แจกจ่ายไปว่า พอจบงานนะครับจบงานวันที่ปริวาสก่อนเข้าพรรษาก็จะส่งให้เขานะครับเป็นมอบหมายมานะครับมีผมพระอาจารย์เสือ มีผมกับพระอาจารย์เสือนะครับก็สองคนแล้วก็ มีใครอีกที่หลวงแดงมอบหมายไปก็เลย แยกออกมานะครับก็เลยนำมาให้ชมนะครับให้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ผมก็ได้ทำนะครับทำเป็นรูปภาพครับรูปภาพไว้ใน Facebook นะครับผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับเพจนะครับลงรูปเกือบทุกเล่มนะ เกือบทุกเล่มเลยผมบอกนะผมเก็บข้อมูลให้นะครับเพราะว่ามันจะเป็น ภายภาคหน้าจะมีประโยชน์คิดว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับที่ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเป็นธรรมเนียบนะครับเป็นประวัติ ลงเป็น ข้อมูลไว้นะครับข้อมูลไว้จารึกไว้นะครับจารึกในออนไลน์เราไว้นี่แหละแล้วก็มาลงใน YouTube อีกนะครับ ก็ มาให้ชมนะครับก็หลวงพ่อจารย์นะครับจารย์ให้หมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ผมก็ ประกาศตัวไปแล้วว่าจะเลิกยุ่งกับวัตถุมงคลของวัดนะครับก็จะเกี่ยวกับ เรื่องงานบุญนะครับงานบุญนะครับก็ถวายงานก็แค่ มีดแล้วก็สมเด็จองค์ปฐมนะครับนอกนั้นก็จะเป็นงานบุญนะครับเพราะว่า มัน เปิดโอกาสให้คนที่พร้อมนะครับคนที่พร้อมและคนที่มีความสามารถนะครับหลายๆอย่างทำนะครับเพราะว่าการถวายงานเรื่องวัตถุมงคลเนี่ย มันก็อีกหลายอย่างนะผมส่วนตัวผมชอบงานบุญมากกว่าเนาะบอกงานบุญกัน ก็เลยไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ได้มาอย่างนี้นะครับผม ก็นอกจากจะมีวาระในช่วยจริงๆนะครับก็จะถวายนะครับ เหมือนเดิมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้บอกประกาศผ่าน Facebook ไปแล้วครับว่าทาง YouTube ไปแล้วแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับว่า ไม่ยุ่งเกี่ยววัตถุมงคลนะครับก็จะเป็นงานบุญนะครับภายในพุทธโมกนะครับเฉพาะภายในพุทธโมกนะครับผม ครับ นะครับ บางทีนะครับนี่ รุ่นเนี้ยแล้วแต่ชอบนะนี่ก็เปิดผม นะครับคือเข้าป่าเข้าอะไรแบบโอ้โหได้นะครับได้นะครับใครที่ได้มีดรุ่นนี้ไปก็ ดีใจด้วยนะครับ เป็นผมบอกเลยนะ เป็น ประวัติศาสตร์ของพุทธโมกนะที่เข้าพิธีเนี่ยอย่างน้อยๆ5รอบเนี่ยโอ้โห อย่างมากสุด7รอบนะครับ7รอบมีดเสา5ตก7ขึ้น7ลง7นะครับตามตำรานะครับผม ก็มีนะครับก็มี ก็ มีที่มาที่ไปนะครับทำไมถึงต้องสร้างมีดรุ่นนี้ขึ้นมาและใครที่ได้ไปเนี่ยมีหลวงปู่ศิลาแล้วก็พระอาจารย์สุริยันนะครับที่วันที่5ที่ผ่านมาวันที่6พูดผิดนะขออนุญาตนะครับ วันที่6ที่ผ่านมานะครับเข้าพิธีใหญ่มาด้วยนะครับก็มีครูบาอาจารย์นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมาฐานจิตที่วัดโพศรีสะอาดนะครับก็ได้นำเข้าไปนะครับผมนำเข้าไปขอร่วมนะครับทางวัดก็ได้นำสมเด็จหลวงปู่ถมไปด้วยนะผมก็ยกลังมีดไปนะครับยกลังมีดส่วนตัวนะครับเพราะว่า คือที่ยกไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็เจ็บขาด้วยนะครับไม่ได้ไปวัดด้วยนะครับที่ยกไปก็ได้รับปากกับ FC ไว้นะครับว่าจะทำให้ถึงที่สุดนะครับเรามีโอกาสเราก็ทำให้ถึงที่สุดนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเรื่องพุทธคุณนี่ไม่ต้องกลัวนะผมบอกนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเล่มเดียวเนี่ยเข้าป่าได้นะครับโอ้ไปหลงป่ามายังออกกันได้นะ โอ้กลางป่า ผมอยากให้ไปเห็นนะผมบอกเลยนะ โอ้มัน เขาเก่งจริงนะครับโอ้ ป่าตะเคียนนี่ ตั้งหลายร้อยไร่นะครับป่า ดุงกล้วยตานีอีกเดินเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับเสือก็ยังไม่กล้าเข้ามาใกล้นะครับเสือมันก็ตามมาแต่มันไม่กล้าเข้ามาใกล้ครับเสียงเดินข้างนอกครับเขาเกรงใจมีดหลวงพ่อนะครับผม พวกเสือพวกช้างพวกสิ่งที่ ไม่ดีนะครับเข้ามาเนี่ยไม่ได้นะครับ <coughs> อันนี้ประสบการณ์นะครับที่เจอมากับตัวเองในน้ำหนาว ก็เลยสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาและเป็นประวัติศาสตร์ด้วยว่า เสก อธิษฐานจิต5รอบขึ้นนะครับนี่คือ7รอบนี่ที่อยู่นี่ข้างหน้าคือ7รอบเอาไปเข้าให้นะครับเอาไปเข้าพิธีให้ แต่ก็ให้ยึดตรงที่ลงทำเนียบกันจริงๆคือลงที่5นะครับลงที่5รอบนะครับเพราะว่าส่วนมากจะอยู่ที่5รอบกันนะครับแต่ที่กับผมเนี่ยคือแยกออกมาเพราะว่าหลวงแดงมอบหมายให้นะท่านมอบหมายให้แล้วนะครับก็เลยเป็น7รอบ แต่ ให้ก็มีนะครับก็ได้ทำเป็น ทำเนียบและประวัติขึ้นมา บัดนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็หมดแล้วนะครับก็ต้องรออีกนะครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้นะครับอันนี้นะครับต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับแต่ส่วนตัวก็คงไม่ได้ยกหรือแบบนี้อีกแล้วนะครับก็จะเป็นบอกบุญนะครับไปทำเพจบอกบุญลง YouTube บอกบุญเนี่ยครับผมจะทำแบบนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ